มื้อนี้เนาะจ้า มาถ่ากินปลาดิบ มากินซูชิ มื้อนี้ซูชิลด 20% คนหลายหลาย เบิ่งเนาะจ้า สิให้เบิ่ง หลายแฮง หลายล้นออกไปจากพู้น น้ำข้างนอก ถ่ากินปลาดิบจ้า เบิ่งเวลา เจ้าคือลัดคิวซั่นวะ รอคิวค่ะ เบอร์ 75 ค่ะนะคะ ถึงคิวแล้วค่ะ ถึงคิวแล้ว เบิ่งร้านปลาดิบค่ะ คนหลายหลาย มื้อนี้ลด 20% คนก็เลยหลายปกติ จะเข้าไปกินปลาดิบกันนะคะ ส่วนพนักงานรอกินปลาดิบค่ะ มาถึงร้านแล้วค่ะ มาดูนะ
อันนี้ อันนี้นะ ข่อยบ่ค่อยหิวเลยเด้อนี่ อุ้ย
150 เยน
ดีๆ แต่ดอกไม้
อีหลี
แม่น
อันนี้ไม่
อันนี้เด็ดพี่ 150 นะ
มาดูปลาดิบของเรานะคะ เบิ่งจ้ะ กินไข่ก่อนนะจ๊ะ
อุ๊ย
ลบออก
ลบไป
แม่น
เดี๋ยวเฮาพากันไปสู้กันเบิ่งเยอะไว้ทุกคนนะ
ตั้งกล้องกินแล้ว มามามา น้องมันค่าเลือกจ้ะ เลือกนั่นเลือกนี่ กินก่อนเลย
อยากกินอันนี้ อันนี้ก็ได้นี่ก็
150 300
หา
เหนื่อยเหนื่อยไว้กิน มันกินอย่างแห้งบอก
เพื่อจะมาหอดเฮาละลายพอดี
เอาตัดมายัง
เนื้อแซ่บคือเขา
ต่อไปเป็น
แซ่บจ้ะ อันนี้กุ้ง นี่กุ้งฝอยนะคะ กุ้งฝอยพะนะ กุ้งบ้านเฮา กุ้งดิบ มาดูกุ้งตัวใหญ่ๆ นะคะ กุ้ง โอ้ย กุ้งแม่ตัวนี้ตัวใหญ่แฮง มันดูตัวกลางๆ นี่ เดี๋ยวเด้อ คำหนึ่งสิเลยบ่ กินท่าได้เนาะ กุ้งตัวนี้เนาะ บอกเลยว่าแซ่บ ปลาตัวกลางอะแซ่บ อันนี้ปลาคลุกซอสน้ำมันงาค่ะ ปลาคือคำใหญ่หัว มีแต่คำใหญ่ๆ ซอสน้ำมันงานะคะ จะอร่อยไม่อร่อยชิมก่อน ก่อน <coughs> ปลาคำใหญ่แฮง
นี่เด็กอีอ้อยมาอีกแล้ว